ส่วนบรรยากาศที่วัดดีหลวงอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา นายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีงานบุญวันว่าง มหาสงกรานต์บ้านเกิดหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 15 เมษายนนี้ค่ะ เป็นการน้อมรำลึกคุณูปการของท่านสมภารจวง อดีตเจ้าอาวาสวัดดีหลวง ซึ่งเป็นพระอุปชาจารย์ของสมเด็จเจ้าพระโคะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และเป็นงานประเพณีอันเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีโดยมีผู้ช่วยขออภัยค่ะ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภรัตน์พินสุวรรณรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลานายปรเมศ เฮงสวัสดิ์นายอำเภอสทิงพระ พร้อมด้วยส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม ในการนี้พระครูธรรมธรกิจจากิติยาโน เจ้าอาวาสวัดดีหลวง พระครูใบดีกาสักกรินสิริพทโทเจ้าอาวาสวัดต้นเลียบ คณะสงฆ์รวมถึงพุทธศาสนิกชน ร่วมกันส่งน้ำสถูปท่านสมภารจวง อดีตเจ้าอาวาสวัดดีหลวง ขณะที่ชาวบ้านนะคะต่างก็นำลูกหลาน ร่วมกันเล่นน้ำสงกรานต์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยอันดีงาม ซึ่งภายในงานนะคะก็มีการจัดแสดงมหรสพสมโภชการอัญเชิญรูปเหมือนท่านสมภารจวง การทำบุญทักษิณานุปทาน รวมถึงการละเล่นพื้นบ้าน การห่มผ้าเจดีย์3ยอด เจดีย์5ยอด และเจดีย์รอบพระอุโบสถ และการส่งน้ำสถูปท่านสมภารจวงค่ะ